อำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก ประสบปัญหาภัยแล้งอย่างหนัก หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 33 เร่งแก้ปัญหาภัยแล้ง ด้วยศาสตร์พระราชา ธนาคารน้ำใต้ดิน หลังฝายส่งน้ำปู่ปุ้ม หมู่ที่ 6 ตำบลแม่จะเรา อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก ตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล ได้มอบหมายให้พลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุด และพลเอกนเรนทร์สิริภูบาล ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้มอบหมายให้พันเอกยศศักดิ์บรรเทา ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 33 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จิตอาสาพระราชทาน 904 รุ่นที่ 2/61 รหัส 2A-151 ได้นำรถแบ็คโฮขุดตักจำนวน1คัน พร้อมกำลังพล เข้าพื้นที่หมู่ที่ 1 เขตเชื่อมต่อหมู่ที่ 6 โครงการชลประทานขนาดเล็ก ฝายส่งน้ำปู่ปุ้ม เพื่อดำเนินการขุดลอกคูคลอง ทำธนาคารน้ำใต้ดิน เพื่อแก้ปัญหาภัยแล้ง ให้กับพี่น้องประชาชน ชาวตำบลแม่จะเรา อำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก พร้อมนำรถบรรทุกน้ำจำนวน2คัน เร่งนำน้ำไปแจกจ่ายให้กับประชาชน ผู้ได้รับความเดือดร้อน ขาดน้ำกินน้ำใช้ อุปโภคบริโภค เนื่องจากสถานการณ์ภัยแล้ง ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชน และกลุ่มเกษตรกรจำนวนกว่า 600 ครัวเรือน 1,300 คน ทางด้านนายเลิศศักดิ์ทับพึ่งนายอำเภอแม่ระมาดได้นำผู้นำชุมชนท้องที่ ท้องถิ่น และกลุ่มภาคีเครือข่าย จิตอาสาพระราชทานในพื้นที่ เข้าร่วมด้วยช่วยกัน ประชุมหารือเกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำ พร้อมอำนวยความสะดวกให้กับทางเจ้าหน้าที่ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 33 ได้เข้าดำเนินการขุดลอกคูคลองทำธนาคารน้ำใต้ดิน พร้อมรณรงค์ให้ประชาชนในพื้นที่ใช้น้ำอย่างประหยัด งดการทำการเกษตรเพิ่มเติมในช่วงฤดูแล้ง เพื่อป้องกันปัญหาภัยแล้ง ซึ่งในปีนี้ถือว่าหนักสุดในรอบ 10 ปีที่ผ่านมา
ในนามของนายอำเภอแม่ระมาดแล้วก็พี่น้องประชาชนอำเภอแม่ระมาดต้องขอขอบคุณกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาที่ได้นำเครื่องจักรแล้วก็พร้อมกำลังมาช่วยเหลือในการแก้ไขปัญหาฉุกเฉินให้กับพี่น้องประชาชนตำบลแม่จะเลานะครับเนื่องจากพื้นที่นี้ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำปีนี้แล้งที่สุดนะครับแล้งมาประมาณเดือน2เดือนแล้วนะครับที่ผ่านมาก็ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้นำรถบรรทุกน้ำมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนก็ไม่เพียงพอนะครับปรากฏว่ามันมีแหล่งน้ำที่พอจะขุดหาได้นะครับโดยท่านผบ.นปค.33เนี่ยได้มาพิจารณาแล้วก็เลยได้สนับสนุนเครื่องจักรมาในการขุดลอกเพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับเพื่อเอาน้ำใช้ทำประปาให้กับพี่น้องประชากรกว่า 2,000 คนที่ประสบปัญหาเดือดร้อนนะครับซึ่งก็คิดว่าปัญหาน้ำเฉพาะหน้านี้คงจะได้ผลนะครับซึ่งในโอกาสต่อไปก็จะขอรับการสนับสนุนขอเครื่องจักรมาในการขุดลอกลำห้วยแม่จะเราเนี่ยให้มันยาวขึ้นไปเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้งในปีต่อๆไปนะครับก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณครับ